ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ขุสุขคนครับผมขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องของบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ผมเอง บ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองก็อยู่บ้านเหล่าน้อยครับพี่น้อง บ้านเหล่าน้อยอำเภอขอวังจังหวัดยะโสครับพี่น้อง
นายโลด มื้อนี้บ่ทันเงินเลยมื้อนี้โลดเอ้ย
ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็อยู่ในสนามเนาะ
จักว่าไปอยู่ไส
อยู่หน้าฐานเลยครับพี่น้องตอนนี้ เอาก็มาเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องทีมงานเขยวังหินครับพี่น้องกำลังบั้งไฟขึ้นฐานนี่เนาะ เป็นทีมงานเขยวังหินครับพี่น้องเอาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าเขยวังหินบังนี่สิบินได้สูงบันไดครับพี่น้อง ปกติแล้วเขยวังหินเนี่ยสิเป็นสนามเป็นพระเอกในสนามได้พี่น้อง
ฐานเป็นทีมงานเขยวังหินนะครับติดตามด้วยน้องเจเจ
มื้อนี้ก็มาเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องว่าเขยวังหินนี่สิขึ้นได้สูงบันไดเนาะมื้อนี้
น้องโมจิเตรียมน้องบูมเตรียมเทพปากเก้าเก้าเตรียมเสียเปาสั่งลุยเตรียม
ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็กำลัง อยู่หน้าฐาน เบิ่งเพิ่นตกแต่งหางบั้งไฟครับพี่น้องเพิ่นกำลังตกแต่งบั้งไฟ
หน้าซาประเทศไทยเตรียมขันโพเจริญสารเทพ
มัดหางบั้งไฟเนาะ เพื่อความมาตรฐานครับพี่น้องเพื่อบ่ให้ลำดาบครับพี่น้อง
น้องเจนนี่แอด เทวดาสราชวงศ์
เอาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าเขยวังหิน
น้องสปายพี่ที่มิวสิกนครเสาเรา
มื้อนี้สิขึ้นได้สูงบันไดครับพี่น้องก็มาเบิ่งกับบ่าวเชียงคานเนาะ เอามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานได้เด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม
เสือเถ่าในนามชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านออดน้อยลูกบันโพน กุ้งเจริญทรัพย์น้องกัปตัน
ผมเองบ่าวเชียงคานหลายคนมักบั้งไฟครับพี่น้อง
สีสุธรรมทั่วเสียถาสังลุย
ไปแทบทุกสนามครับพี่น้อง
อาจารย์สร้างบังไฟให้เดินทางเข้าสู่งานตั้งแต่เช้านะครับพอตั้งพ่อค้าแม่ขายบ้านน้ำอ้อม
ไปเบิ่งบั้งไฟครับพี่น้อง ก็อย่าว่ากันเนาะคนมักบั้งไฟครับพี่น้อง เอากลับมาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าเขยวังหินมื้อนี้สิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังตกแต่งบั้งไฟอยู่ครับพี่น้องกำลังอยู่ในฐานเนาะ ตอนนี้เนาะให้เบิ่งในฐานก่อนครับพี่น้องตอนนี้กำลังลงจากฐานแล้วครับพี่น้องคนสุดท้ายลงจากฐานเรียบร้อยครับพี่น้องความพร้อมมีแล้วครับเฮากลับมาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าเขยวังหินมื้อนี้สิขึ้นได้สูงปานใดสิเป็นพระเอกในสนามบ่ครับพี่น้องเฮากลับมาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม อยู่บ้านเราหน่อยเนาะ อำเภอ ขอวัง ยะโสครับพี่น้องเฮากลับมาเบิ่งด้วยกันครับตอนนี้กับทีมงานกำลังย่างออกมาจากฐานครับพี่น้อง พร้อมๆไก่สิมาแล้วครับพี่น้องเอาเฮากลับมาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าเขยวังหินสิขึ้นได้สูงมาได้ครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องเฮามาเบิ่งเขยวังหินในกันครับพี่น้องสิขึ้นได้สูงมาได้นี่ความพร้อมมีเรียบร้อยครับพี่น้องเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องครับ
ยังพ่อตุ๊ กับขออนุญาตนะครับขออนุญาต นะขออนุญาต
อะไรนะ
สี่สิบเจ็ดสิบ
ได้ ที่ไรไปที่ไหน ของตัวเองพันหนึ่งของไอ้พัน
แบ่งทองติดต่อแบ่งทองตัดสินยกมือด้วย
อะไร
อ่าทางเมียน้องเพิ่นฝากมา อ่าแบ่งทอง ตัดสินยกมือด้วยแบ่ง ขึ้นสูงสูง ลงสัสซาทำคะแนนได้หลาย ทีมงานเขยวังหิน พระเอกในสนามจากเมืองศรีขอชนะจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ทะลุทะลวงดีมากมาก รุ่นที่มานบัน ประเภทลำตัวและเป็นตัวใจห่วงนะครับ
การสปีดตัวจากต้นสร้างจังหวัดแรกเยี่ยม
บินสูงนะครับตอนนี้สองร้อยกับหกสิบ ผ่านไป
ฟังไอแดไป
ขับของเพิ่น แน่นอน เบิ่งว่า เบิ่งว่า
สองร้อยแปดสิบกว่าพันแล้วสิเกินลวงได้หรือบ่นะครับ เบิ่งเลขก่อนที่แล้วนะ
โอ้ย
อ่ะหลวงพี่บรรยายต่อ
ครับ อ่ะอีกจนเติมที่เราบรรยายไปหมูเดี๋ยวทีอันนี้ อ่าอีกบนบนยอนฟานเลยเนาะ
โอ้ โอ้แล่นไปเลยเว้ย
สามสิบพันบาท
โอ้ โอ้ลงไว้อยู่แต่มันใจหัวมันตัวเดินเว้ย ไปเรื่อยๆ
ถ้าคุณในโลกก็หลวงพี่
โอ้ เอ็ดต่อม
เออ กับเบิงกันนะครับหุ่นห่วงเลียงคงเลียงลงมาหุ่นหมุนลงมาหุ่น
เอา
นะ สามร้อยหกสิบพันไป
เอาเมื่อกี้ยังลงกัน
นี่คือความถูกต้องความชัดเจน นะ อย่างทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ ตามลงมา ต้น ครับพี่น้องนะครับเลขที่ถูกต้องสามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบปาน
นะเอ้ยบังไฟ
เคยวังหินสามร้อยแปดสิบ